เอ้ย
สาวลาวน้ำตาจะไหลทำไมถึงมีเหตุการณ์ปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นจากตัวเอง
เรา คือแบบเราไม่เคยได้มา สัมผัสแบบนี้แล้วก็ไม่เคยได้มาเจอได้มาเที่ยว สถานที่แห่งนี้แล้วคือถ้าได้มาแล้วก็แบบ อดไม่ได้เนาะกั้นไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ
เรา
มันปลื้มแล้วก็แบบ
เรารู้จักวัดรู้จักพระแก้ว
เหมือนเรามีความผูกพัน
ใช่มีความผูกพัน
เหมือนว่าเราศรัทธา
เหมือนว้าวใช่
เป็นได้งามบ่
ค่ะงาม งามอีหลี
งามบ่ นี่จะเป็นกระทรวงกลาโหมเด้
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม เดี๋ยวผมไปก่อน
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะนี่ค่ะพี่เขาใจดีมากนางขอกางร่มด้วย
อันนี้จะเป็นวัดพระแก้วเด้
เป็นไง
ฮะ
เคยเห็นแต่ในทีวีบ่
เคยเห็นแต่ในทีวี ไม่เคยเห็นตัวจริง
แล้วมาเห็น ที่เห็นภาพ
ถ่ายให้หนูหน่อย
ที่ใน เป็นภาพที่ใน
ยอด ดูค่ะ FC ทุกคน
งามบ่
ดูนี่คืออะไรงามมากๆเลย อยากจะว่าเป็นแบบภาษาลาวว่างามหลายๆงามอีหลีเด้อ <laughs> อ่า อ่ะ
และอันนั้นจะเป็นกระทรวงกลาโหมเด้ฝั่งนี้จะเป็นวัดพระแก้วน้องนาง
นี่วัดพระแก้ว คือทั้งสองฝั่งนี่
น้องนาง
สวยงามมากเลยพี่
สิ่งหนึ่งที่อยากให้น้องนางได้เห็นฝรั่งต่างชาติ
ฝรั่ง
เขาชื่นชอบเขาแบบว่ามาเที่ยวประเทศไทยแล้วเขาเห็น ป่ะเราต้องเดินชิดขวาเด้อให้นักท่องเที่ยวเดินผ่านไปอย่าเกะกะนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ฝั่งนี้งามบ่น้องนาง
โอ้ยงามงามหลาย กระทรวงกระ
เดี๋ยวอ้ายจะพาน้องไปเบิ่งชั้นใต้ดินเด้
ทรวงกลาโห มเหรอ
มุมนี้น้องนางลองหันหลังไปเบิ่งดูนะน้องเห็นยังบ่
หันหน้า โอ้
เอาหันหน้ามาอ้ายถ่ายรูปให้มาน้องมา
สวยงามมากเลยพี่
อ้ายถ่ายรูปให้มาหนึ่งสองว้าว
ตกใจ
โอ้โห นี่แหละคือฝันของน้องนาง
ความฝัน
พระแก้วมรกตอยู่ประดิษฐานอยู่ด้านในเด้
ความฝัน บอก
ยกมืออธิษฐานได้
เข้า เหรอเดี๋ยวน้องนางอธิษฐานก่อนนะคะขอเวลาอธิษฐาน <laughs> อธิษฐานอยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหม
ได้ยกมือไหว้เนาะ
ค่ะ
นี่คือวัดพระแก้วหรือว่าพระบรมมหาราชวังเด้น้องนาง
โอ้ย
ได้เห็นแล้วบ่
ได้เห็นแล้วแบบ
อุ้ยน้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหล เอ้ย
สาวลาวน้ำตาจะไหลทำไมถึงมีเหตุการณ์ปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นจากตัวเอง
เรา คือแบบเราไม่เคยได้มา สัมผัสแบบนี้แล้วก็ไม่เคยได้มาเจอได้มาเที่ยว สถานที่แห่งนี้แล้วคือถ้าได้มาแล้วก็แบบ อดไม่ได้เนาะกั้นไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ
เหมือนว่า เรา
มันปลื้มแล้วก็แบบ
รู้จักวัดรู้จักพระแก้ว
เหมือนเรามีความผูกพัน
ใช่มีความผูกพัน
เหมือนว่าเราศรัทธา
เหมือน ใช่เราศรัทธามากเลย
เหมือนลูกเหมือนหลาน แต่มายืนตรงนี้แล้วเอ้ยตอบแทนน้องหมดเลยเนี่ยเอาให้น้องตอบเองให้เบาเอง
แล้ว พูดแบบพูดไม่ออกเลยนะคะทุกคนคือ ดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมากที่แบบได้มาเจอแล้วก็มาเห็นวัดพระแก้ว ที่นางใฝ่ฝันไว้ว่าอยากเห็น แล้วก็สัญญากับตัวเองว่าขอให้ อธิษฐานเอาพูดง่ายเลยอธิษฐานว่าให้เราได้มาเจอหรือว่ามาเห็นสิ่งที่เราแบบ ใฝ่ฝันไว้คือวัดพระแก้ว
น้ำตาอย่าไหลเด้อ
<laughs> เดี๋ยว
ตาไหล
FC ก็ได้
นี่คือน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มปิติของสาวนางเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ดีใจหลาย
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็ร้องไห้มากกว่านี้อ่ะ
ฮะ อย่าไห้เด้อย่าไห้เด้น้องอย่าไห้แต่ว่าน้ำตาที่เราออกมานี่คือน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มเด้
ใช่ ใช่
บ่แม่นน้ำตาแห่งความเสียใจเด้
ใช่คือน้ำตาแค่ แบบยังไงอ่ะดีใจแล้วก็ภูมิใจอย่างเงี้ยที่เราได้มา เห็นแล้วก็มาเจอ
พูดง่ายๆคือปีติยินดี
ไม่คิดเลย เออใช่
ความปิติยินดีครับ
นี่คือวัดพระแก้ว
ค่ะ
นะมองไปน้องจะเห็นความรุ่งเรืองความศรีวิไล
ค่ะ
นี่เมืองแห่งทวยเทพเมืองแห่งเทวดาเด้น้องนาง
ค่ะอุ
เมือ้งที่มีเทวดา
ย ปลื้มปลื้มมากๆเลย
เมืองที่มีเทวดาปกปักรักษา
มาอีกแล้ว
จากถนนเนาะน้องนางเนาะน้องนางมาเห็นนี่คือสนามหลวงเนี่ยที่มีการจัดพระราชพิธีสำคัญของประเทศไทยเนี่ย
อ๋อ โอ
น้อง้นางเป็นยังไงวัดพระแก้วเห็นวัดพระแก้วแล้วเป็นยังไงน้อง
ค่ะ ก็คือ
ฮะ
ดีใจเนาะดีใจแหงแล้วก็
ดีใจ
ดีใจหลายๆ
อ๋อ
ที่แบบว่า นางก็แบบมาประเทศไทยก็เพื่อสิ่งนี้แหละ
เพื่อสิ่งนี้
ใช่ มาดูแล้วก็แบบ ได้มาสัมผัสแล้วก็มา อยากให้ FC ทุกคนได้เห็นด้วยกันด้วยว่า น้องนางก็เคยได้มาแล้วสิ่งที่
อ๋อ
ยูทูบเบอร์บางคนเขาเอาลงหรือว่าอยู่ใน เพจหลายๆเพจเนาะเขาเอาลงกันคือน้องนางก็อยากเห็นแล้วก็อยากได้มาด้วยตัวเองวันนี้ก็น้องนางก็มาด้วยตัวเองแล้วแล้วก็ได้มาเจอตัวจริงเสียงจริงเห็นของจริง
ครับ อ๋อ ของจริงสถานที่จริง
ใช่
ตอนนี้อาอยากถามน้องเนาะ มีบางช่วงที่น้องเหมือนจะน้ำตาไหลเกิดจากอีหยังน้อง
เกิดจาก ไม่ใช่แบบว่าเสียใจนะคะทุกคนคือน้องนางดีใจปลาบปลื้มใจ ที่ได้มา ที่แห่งนี้ที่นางตั้งแต่เกิดมานางก็ไม่เคยเห็นเนาะเคยเห็นแต่เหมือนที่น้องนางพูดนั่นแหละเห็นแต่ในทีวี พอได้มาเจอมาเห็นตัวจริงแล้วมันรู้สึกเต็มอกเต็มใจแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เรา ครั้งหนึ่งในชีวิตอะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มาแล้ว ค่ะ
เหมือนได้เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ สิ่งศักดิ์
เหมือนเป็นลูกเป็นหลาน
ใช่
เหมือนเราได้เคยมาเหมือนเราได้อยู่ที่นี่เนาะ
ใช่ เหมือนบ้านเราจริงๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนบ้านจริงๆน้องใส่เข้ามาบ้านก็แสดงว่าข้ามมาประเทศไทยแล้วรู้สึกว่าเป็นบ้านตัวเองแต่ทั้งที่ไม่ใช่ประเทศตัวเองนะน้อง
ใช่ ใช่บ้าน เป็นบ้านตัวเอง ใช่
มันต้องเป็นอย่างนี้นะ
ใช่
นี่ความรู้สึกของสาวลาวเนี่ยฮะเมื่อข้ามมาประเทศไทย
รู้สึกเหมือนบ้านเหมือนเมืองตัวเองแล้วก็
ความรู้สึก เหมือนเมื่อมาตัวเอง
ปลอดภัยที่สุดนะมาที่นี่
อ๋อ
คือได้ความปลอดภัยมาก
นะ คิดดีสิ่งดีทำตัวดีด้วยน้องเด้อ
แล้ว ค่ะ
นั่นคือคุณสมบัติน้องอันนี้สนามหลวงเด้สนามหญ้า น้องฮูบอลึกลงไปข้างล่างนี่มีชั้นใต้ดินอีกคู่คนอยู่มีห้องแอร์
ค่ะ อ๋อแต่ไม่เหมือนที่เรามารถไฟเหมือนกันไหมคะ
ก็จะเป็นเหมือนที่นั่งพักคอยแต่ไม่ใช่มีรถไฟแล่นผ่าน จะเป็นเหมือนอุโมงค์ที่เชื่อมต่อฝั่งข้ามตรงข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งมาน้องมาดูตรงนี้
ค่ะ
ไอ้ภาพเบิ่งไกลๆเลยเนี่ย น้องเห็นว่าน้องฝรั่งต่างชาติมากมาย และก็แรงงานเพื่อนบ้านนะฮะแรงงานชาวเมียนมาเพิ่นก็ต่างมากราบไหว้เด้ขอพรนะฮะจาก องค์พระแก้วมรกตเนาะ ถือได้ว่าศักดิ์สิทธิ์เด้ อ้ายเชื่อว่าน้องอาจจะศรัทธานะองค์พระแก้วมรกต
ค่ะ
นี่เห็นบ่ ชาวเมียนมาก็ยังใส่ชุดที่เป็นเอก้ลักษณ์ของตัวเองคือจุดสุดยอดเมื่อได้มาแล้วอยากจะโชว์ความเป็น
โอ อืม
ตัวของตัวเองเนาะเป็นเอกลักษณ์เห็นบ่นี่
ใช่
อันนี้ฝรั่งเขาเหมือนจะรอเข้าชมพระแก้วนะแต่ว่าเหมือนมีการปิด
อ๋อ
อาจจะมีพิธีสำคัญนะ น้องเห็นบ่
เห็นจ้า
อ๋อ
เขาน่าจะรอเข้าใช่ไหมพี่
แม่นน้องแต่ว่า เหมือนเพิ่นจะมีงานนะ มีงานแล้วก็เหมือนจะ อาจจะปิด เข้าชมเนาะน้องเนาะ โอ
ดีใจ้แฮง <chuckles>
ดีใจแฮง ความรู้สึกดีใจของตัวเองคิดว่าหลายบ่
สบายใจ
หลายส่ำใด
หลาย หลายหลายเต็มหัวใจ
เบิ่งก็จังสิไห้เนี่ย
<laughs> อย่าอันบาโบก็อย่าเว้าติ IFC
เอาก็การที่ร้องไห้นี่ไม่ใช่ว่าเราจะร้องไห้ได้เลยเด้ มันจะเหมือนมีอะไรมาทำให้สะกิดใจของเราเด้ นะเหมือนเราดีใจ เราเห็นสิ่งสวยงามแล้วเราอารมณ์ดีแล้วสิ่งดีๆมันก็จะออกมาแต่วันนี้น้องร้องไห้ น้ำตาคลอมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ร้องไห้แต่ว่า <laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้ร้องไห้นิดหน่อย แค่ซึมซึม
เหมือน ปิติ ความปิติที่ออกจากใจ
ใช่ออกจากใจ
เอาวันนี้ขอบใจน้องหลายๆเด้อที่ มานำอ้ายเนาะมาให้อ้ายถ่ายคลิปเหมือนว่าอยากจะ นี่คือการโปรโมทนะ การโปรโมทประเทศไทยนะในส่วนตัวของอ้ายเนาะวันนี้อ้ายพาน้องมาเบิ่งมาเห็นนะฮะในสิ่งที่ หลายๆคนนะฝั่งลาวเขาอยากมานะฮะ
ใช่
ขอบพระคุณประเทศไทยขอบพระคุณเมืองไทยที่มีสิ่งดีๆให้พวกเราได้นำเสนอเนี่ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวโบ้เองพร้อมน้องนาง
บะ
นะ
นางสาวบ้านนาอย่าลืมไปติดตามน้องนางในเด้อ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อไปให้กำลังใจน้องหลาแน่วันนี้ตั้งใจเบิ่งแน่นักท่องเที่ยวน้องเห็นบ่ มาเมืองไทยแล้วต้องนั่งรถตุ๊กๆด้วยน้อง
โอ้ <laughs> รถนี่แหละที่หนูอยากขี่
อยากนั่งอยากนั่ง
อยากนั่งอ๋ออยากนั่ง
อ๋อ สบายดีน้องขอบคุณหลายบ๊ายบาย
ขอโทษค่ะ บ๊ายบาย
ถ่ายรูปไปหลายเด้อ
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้เคยได้มา ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกเนาะ ว่าครั้งหนึ่งเขาก็เคยได้มา ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยได้มา เห็นวัดพระแก้ว วันนี้คนเยอะเนาะน่าจะมีวันสำคัญค่ะทุกคน โอ้ดูดิคนเยอะมากๆ คนเยอะมากเลยค่ะ
สมใจแล้วเนาะ
สมใจแล้วจ้า
ขอพรเพื่อพ่อกับแม่เด้อ ลูกเต้ามาแล้วฮอดถึงแล้วขอพรเพื่อพ่อเพื่อแม่แน่
ขอพรเพื่อแล้ว <laughs> ไป
ไป